โอ้โอ้ ไม่โอ้ จอย
เฮ้ย อย่าปล่อยกูนะ
กูไม่ปล่อย
อดิซอนไหมอดิซอนอดิซอน
ได้ที่ซ่อนใช่ไหมที่ซ่อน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 กูซ่อนมึงไว้ตรงนี้ส่วนกูไปตรงนู้นแล้วกันนะไปแล้วไป
อะไรนะ
กูอยู่หน้าโรงแรมอยู่หน้าโรงแรม
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิด
เฮ้ย เฮ้ย
ชอบ โอ้ มันเยอะมาก โอ้ ชอบมันเยอะมากชอบ
เฮ้ยเปิดดิว่าเปิดเปิด
ชอบมาตามกูมาเต็มเลย เออ like a fool นะบุญ โอ้ เออ like a fool บุญเลยไปโดดโดดสิวะโดดสิวะ โอ้โหโว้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 โยโย่โอ้ จุกเดือจุกไอ้เดือจุกอ่ะ ไม่ใช่โรงแรมนี้ไม่ใช่โรงแรมนี้ไม่ใช่โรงแรมนี้ไม่ใช่โรงแรม ไปไปไปปิด โย โย
แมนแมนกูโซอยู่ที่ห้องน้ำแมน เฮ้ยแมนแมนใจตรงโรงแรมนี้ปลอดภัยมากเลยเว้ยแมน
ไปไป หมูทีโอ้ชอบ
เฮ้ยกูลงท่อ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 
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยเชี่ยห้องน้ำปลอดภัยว่ะ
เออว่ะ
นี่ไม่หากูไม่เจอเหรอ
เออนี่แหละนี่แหละ safe zone เราเว้ย
ไหนโอบังก้าด้วยบอกว่าสำรวจเอ้ย
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อะไรหน้าห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 
เฮ้ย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 นี่แหละ safe zone ชอบปลอดภัยเลยเว้ย
เฮ้ยกูตรงนี้รอดนะ เข้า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 
เป็ดเป็ดเป็ดจบจบ
สวัสดีครับ